เว้ากลุ่มที่หนึ่งก่อนกลุ่มที่หนึ่งว่ายังด่าคนลาวว่าสาวเวียดเพิ่นเว้าถูกแล้ว ยังไปด่ายังไปโจมตีลาวเฮ็ดหยังว่าซั่นเนาะอ่านักท่องเที่ยวชาวเวียดนามกับนักท่องเที่ยวไทยซึ่งมันแตกต่างกันปานฟ้ากับดินเลยเนาะ
จากมีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาเที่ยวลาวแล้วเพิ่นก็ได้เขียนรีวิวอยู่ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นประมาณสองหน้าซึ่งอ่าเฮาทางนั้นเนาะมีความหมายดีก็เลยแปลมาให้ทุกคนได้ฟังยาว
กราบทักทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี ที่รักหมดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั่วประเทศทั่วโลกที่กำลังติดตามรับชมช่องของครูในตอนนี้เนาะอ่าว่าเบิ่งอยู่ไสเนาะพี่น้องจังหวัดใดแขวงใดเนาะคลิปนี้ครูอจะมาเว้าเกี่ยวกับอ่าดราม่าชาวเวียดที่มาเที่ยวลาวเนาะพี่น้องคือแบบโอ้ให้ประเทศลาวหั้นนะมาเที่ยวลาวแล้วแบบเว้าให้ประเทศลาวจังซี่จังซั่นแล้วก็มันมีสองกลุ่มเนาะพี่น้องอ่าแล้วครูอจะมาให้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะได้ชมคลิปที่ว่าคนลาวเนาะแปลเป็นภาษาลาวมาให้เบิ่งเนาะแล้วก็อ่าแล้วครูอจะมาให้คำคิดเห็นเนาะว่าครูอคิดเห็นกันแนวใดเนาะแล้วก็อ่าในฐานะที่ครูอเป็นครูอ่าแล้วก็ในฐานะที่ครูอเป็นคนลาวคือกันเนาะอ่าแล้วจะรู้สึกแนวใดถ้าว่าอ่าได้ยินคำนี้แล้วจะรู้สึกแนวใดเนาะแล้วก็คนลาวที่อยู่ต่างประเทศเขาจะมีความคิดเห็นแนวใดเนาะแล้วก็จะมุมมองจะเป็นไปคืออ่าครูอบ่ล่ะคือคนลาวอยู่ในประเทศลาวบ่เนาะแล้วเราจะมาเบิ่งนำกันแล้วก็ก็จะมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังคลิปตัวนี้ก่อนอ่าต้นเรื่องต้นคลิปเนาะอ่าแล้วมีคนลาวมาแปลให้ฟังเนาะพี่น้องแล้วครูอก็มาฟังแล้วอื้อหือสุดยอดเลยเนาะอ่าแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูอก่อนเนาะพี่น้องแล้วเราก็เฮามาชมคลิปตัวนี้พร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องไปชมกันเลยเนาะนี่
ทุกคนมื้อนี้เราจะมาเว้าประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ในแอปฟบเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาเที่ยวลาวแล้วเพิ่นก็ได้เขียนรีวิวอยู่ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นประมาณสองหน้าซึ่งอ่าเฮาเองก็ได้แปลจำนวนสองหน้าที่ว่าแปลบ่ได้ตืมความใส่แปลตามโตเลย อยากจะหย่ออยู่แต่บ่สามารถหย่อได้เพราะแต่ละคำที่เราเขียนนี่แซ่บๆทั้งนั้นเนาะมีความหมายดี ก็เลยแปลมาให้ทุกคนได้ฟังยาวแน่ผู้ใดที่ว่าเป็นภาษาเวียดก็สามารถมาคอมเมนต์ว่าเฮาแปลผิดบ่ใดหรือบ่ครบบ่ใดเนาะก็สามารถมาแปลช่วยกันได้อ่ะเริ่มเลย ถ้ามีหนึ่งคำเตือนที่จริงใจให้หมู่เพื่อนมีเพราะว่าซื้อเราซื้อมี มีขอเตือนหมู่เพื่อนอย่าไปประเทศลาว คนลาวถึงจะเป็นคนจิตใจดี ซื่อสัตย์เป็นธรรมชาติแต่พวกเขาน่าสงสาร ทุกข์ยากการไปท่องเที่ยวลาวครั้งนี้แม่นบ่มักบ่มักอันทำอิฐอยู่ลาวอากาศร้อนปานอยู่แอฟริการ้อนแฮงและอยู่ยาก มีย่างตามทาง สามสิบ นาที ผิวก็ได้เปลี่ยนสี อันที่สองเส้นทางเขตชนบทของลาวสุดย่ำแย่หนึ่งหาสองเมตร จะมีเป็นพันคุ้มใหญ่คุ้มน้อย มีหอยแตกหอยแหงสุดทาง คุ้มเลิกคุ้มสั้น อ่าจนรถหันสิตายคาทาง ตามหนทางมีแต่ฝุ่นระยะแต่ชายแดนน้ำกันหาวังเวียง แบบนรกบนดิน มีแต่ร้อยกิโลเมตร แต่ใส่อ่าความไวของรถแล่นสิบหายี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโคตรเมื่อย ตลอดระยะทาง มีได้เห็นประชาชนดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคล้ายคือประชาชนกำลังอาศัยอยู่ตามที่สาธารณะที่จัดสรรให้ประชาชน ทั้งสองภาคทางได้สังเกตเห็นการใช้ชีวิตสุดที่ยากลำบากกว่าเขตประชาชนอยู่แอฟริกา เครื่องที่ซักแล้วตากสามนาทีก็กลายเป็นเครื่องแดงเครื่องเหลืองหมดญ้อนว่ามันมีฝุ่น เห็นแนวนั้นประชาชนก็ยังเอาหม้อมาแต่งกินอยู่หน้าบ้าน ตามแคมทางพร้อมกับเบิ่งรถไปมาพร้อมกับบรรยากาศขี้ฝุ่นข้อยบ่ฮู้ดอกว่าปอดของพวกเขาสิยังดีอยู่บ่ ลาวสุดทุกข์ยากและบ่มีการพัฒนาร้อยปีก็ยังบ่ส่ำเวียดนามตอนนี้ ทั้งไฟเงินเฟ้อประชาชนส่วนใหญ่แม่นเฮ็ดกสิกรรมน้อยคนที่จะได้ร่ำเรียนญ้อนแนวนั้นเศรษฐกิจก็ยิ่งจะพัฒนายาก ลาวมีเพียงแต่นครหลวงเวียงจันทน์พอสิไคแด่แต่ก็ยังแม่นเมืองที่ทุกข์ยาก เจ้าของธนาคารโรงแรมและอาชีพแกนกลางก็แม่นมีแต่คนเวียดคนจีนและคนไทย ถ้าบ่มีทางด่วนเส้นทางรถไฟที่จีนสร้างให้ถนนลาวก็บ่สามารถไปมาได้ความหมายก็คือประชาชนลาวบ่มีหนทางเที่ยว ทุกเส้นทางเพหนทางเป็นขุมเป็นบ่อแต่ขุมตื้นฮอดขุมลึก ตอนแดดเต็มไปด้วยขี้ฝุ่นตอนฝนก็เป็นน้ำขัง เป็นขุมเป็นบ่อถ้าอยากให้เศรษฐกิจพัฒนา แต่ถนนหนทางมันบ่มีก็สุดที่ยากแล้วอย่าเอ้ย ความสะอาดปลอดภัยของอาหารก็สุดอ่อน มีกินอาหารเป็นพิษอยู่สองมื้อคิดว่าตัวเองสิตาย ขนาดว่าเลือกร้านอาหารที่ดีที่เบิ่งงามแล้ว อยู่หลวงพระบางและวังเวียงร้านอาหารเบิ่งทางนอกก็งาม เข้าไปทางในก็มีแต่เขาขี้ฝุ่นและมลพิษ ใจกลางเมืองรถแล่นไปมา มีแต่ควันแต่หมอกเต็มท้องฟ้า อาหารที่เพิ่นขายก็วางไว้ตามถนนหนทาง มลพิษก็เข้าไปในอาหารหมด นอกจากนั้นที่เฮาเห็นในรูปหั้นงาม แต่ตัวจริงก็ธรรมดา เสียให้แหล่งท่องเที่ยวที่บ่มีชื่อเสียงของเวียดนาม ไปลาวด้วย ปี้ยนต์มันแพง เงินซื้อปี้ยนต์ไปยุโรปไปจีนไปสิงคโปร์ไปมาเลเซีย อินโดนีเซียดีกว่าตื้อเท่า มีไปลาวด้วยรถใหญ่ญ้อนคิดว่าอยากเบิ่งวิวงาม คืออยู่เวียด เบิ่งให้ผ่อนคลาย สุดท้ายมีแต่ขี้ฝุ่นบ่มีหยังให้เบิ่ง เป็นเที่ยวการเดินทางกว่า สองพัน กิโลเมตรในเงื่อนไขเส้นทาง บรรยากาศ ที่มีแต่มลพิษและความอันตราย เป็นการเดินทางที่มีผิดหวังที่สุดในชีวิต เป็นประเทศที่น่าเบื่อที่สุดที่มีเคยไป มีสิบ่มีวันไปอีกจักเทื่อ ไปลาวบ่มีหยังให้หลิ้น ถ้าหมู่เพื่อนหรือว่าหมู่สนิทของมี มีก็อยากเตือนไปไสก็ไปได้ แต่อย่าไปลาว ไปจีนสบายกว่าตื้อเท่า ไปลาวเทื่อนี้แม่นเทื่อที่สอง น่าเบื่อกว่าเทื่อทำอิฐ โชคดีที่สุดก็คือบ่มีเด็กน้อยไปนำ ถ้ามีเด็กน้อยการเดินทางก็คือจะยุ่งยากไปกว่าเก่า การเดินทางครั้งนี้ช่วยให้มีรู้สึกว่าเกิดอยู่เวียดนามสบายกว่าพันเท่าเมื่อเทียบใส่กับการเกิดอยู่ลาว มีเงินให้มีไป มีก็บ่ไปอยู่ มีไปลาวคิดว่าสิไปเที่ยวด้นๆ แต่เห็นแนวนี้มีกลับเลย ปานผู้ประสบภัยพิบัติ มีถ่ายรูปหน่อยเดียว ญ้อนมีฝุ่นควัน และบ่มีความตื่นเต้นใดๆ รูปที่ลงแม่นรูปดีที่สุดแล้วเนาะ คำแปลก็ประมาณนี้ หมู่เพื่อนคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์กล่องคอมเมนต์ได้เลย ส่วนผู้แปลบ่มีความคิดเห็นใดๆเนาะ บ๊ายบาย
เนาะเป็นแนวใดพี่น้องเนาะได้ชมคลิปแล้วอ่ามีคำคิดเห็นแนวใดเนาะอย่าลืมคอมเมนต์เนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะคืออยู่ในประเทศลาวเนาะคนลาวจะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ว่าอ่ายอมอ่าเห็นดีนำชาวเวียดแล้วกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่รับความจริงแต่ว่าบ่พอใจที่ว่าชาวเวียดไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ดูถูกประเทศลาวเนาะบ่แม่นว่ากลุ่มที่สองเนาะบ่แม่นว่าเขารับความจริงบ่ได้แต่ว่าเขาบ่พอใจในอ่าการกระทำเนาะของชาวเวียดผู้นี้เพิ่นมาเที่ยวลาวแล้วเพิ่นมาอ่าโพสต์ลงอยู่ในเฟซส่วนตัวของลาวเนาะแต่ว่าเฟซส่วนตัวของลาวหั้นแต่ว่ามีผู้ติดตามคือแบบอ่าลาวก็เป็นเน็ตไอดอลผู้หนึ่งของเวียดนามหั้นนะพี่น้องเนาะซึ่งมีผู้ติดตามหั้นนะหลายแสนเนาะแล้วก็มีทั้งคนเวียดนามแล้วก็มีทั้งคนต่างประเทศหั้นนะที่ซึ่งการโพสต์แบบนั้นเนาะอ่าครูโอได้ไปเห็นอ่าเขาว่าลาวเป็นฮอตไลฟ์โค้ชเนาะเป็นฮอตโค้ชคำว่าโค้ชเนาะเป็นแบบผู้ที่ว่าบรรยายเนาะผู้ที่ให้อ่าความรู้คนอื่นมีคนติดตามหลายหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็กลุ่มที่หนึ่งหั้นคือกลุ่มที่ว่าควรยอมรับความจริงแล้วก็เพิ่นว่าชาวเวียดเว้าถูกแล้วกลุ่มที่สองคืออ่ากลุ่มที่ยอมรับความจริงบางข้อแต่ว่าบางข้อเขายอมรับบ่ได้แล้วครูโออยากถาม เอฟ ซี เนาะของครูโอถ้าว่าสมมุติเนาะเขาอ่าชาวเวียดนามผู้นี้เนาะไปเที่ยวประเทศไทยแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยแล้วก็เตือนคนเวียดนามแล้วก็เตือนลงในอ่าเฟซสาธารณะของตัวเองซึ่งมีผู้ติดตามหลายอ่าแสนคนแล้วเตือนว่าบ่ให้มาเที่ยวประเทศอ่าเจ้าแบบนี้หั้นนะแล้วในฐานะที่เจ้าเป็นเจ้าของประเทศเจ้าจะรู้สึกแนวใด อ่า ในการเตือนแบบนี้แล้วในการอ่าวิพากษ์วิจารณ์ประเทศของเจ้าแบบนี้หั้นนะแล้วเจ้าจะรู้สึกแนวใดเนาะคืออ่าโพสต์เนาะเพิ่นเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ว่าอ่านแต่อ่าได้แต่ภาษาอังกฤษหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นว่ารีวิวอ่าแล้วเพิ่นเขียนเป็นภาษาเวียดเนาะแล้วครูอ้อก็อ่านภาษาเวียดได้แต่ลาวเนาะแล้วมีสาวลาวผู้นี้หั้นนะพี่น้องแล้วเพิ่นมาแปลเนาะมาแปลเป็นภาษาลาวให้ฟังเนาะคือขอให้ฟังคลิปเมื่อกี้หั้นแหละแล้วเพิ่นมาแปลให้ฟังแล้วจุดอ่าเปิดหัวข้อเนาะพี่น้องครูอ้อจะให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
สามารถมาแปลช่วยกันได้อ่ะเริ่มเลย ถ้ามีหนึ่งคำเตือนที่จริงใจให้หมู่เพื่อนมีเพราะว่าชื่อเราชื่อมีมีขอเตือนหมู่เพื่อน
แน่ลาวชื่อมี่ลาวว่ามีความจริงใจมาเตือนหมู่เพื่อนพี่น้องเพิ่นว่า
อย่าไปประเทศลาว คนลาวถึง
อย่าไปประเทศลาวถ้าว่าเนาะพี่น้องครูอ้อมาฟังแล้วก็คือรู้สึกแบบจากข้อเข้ากลุ่มที่สองเลยเนาะอ่านี่คืออ่ามีหลายเพจเนาะคือทางไทยเพิ่นก็ได้อ่าเพิ่นก็นำเสนอข่าวนี้แล้วก็มีบางเพจเพิ่นก็อ่าเขียนมาเป็นข้อๆเลยเนาะแล้วครูอ้อจะมาเว้าเนาะกลุ่มที่หนึ่งที่ว่าเพิ่นว่าควรยอมรับความจริงเดทั้งด่าคนลาวด้วยกันแล้วก็ชมเชยชาวเวียดนามที่ว่าเว้าแบบนี้แล้วกลุ่มที่สองก็ยอมรับความจริงในบางข้อๆที่ลาวเว้าบ่พอใจข้อที่ว่าลาวอ่าเว้าว่าเตือนหมู่เพื่อนอย่างจริงใจบ่อยากให้มาเที่ยวประเทศลาวเพราะว่าประเทศลาวทุกข์นั่นนี่คืออยู่ในคลิปครูอ้อขอเป็นกลุ่มที่สองเนาะคือบางข้อที่ชาวเวียดผู้นี้เว้ามันก็ถูกเนาะแต่ว่าครูจะมาเว้ากลุ่มที่หนึ่งก่อนกลุ่มที่หนึ่งว่ายังด่าคนลาวว่าชาวเวียดเพิ่นเว้าถูกแล้วยังไปด่าโจมตีลาวเฮ็ดหยังว่าซั่นเนาะให้ครูก็อยากฝากฝังถึงคนลาวอยู่ในกลุ่มหนึ่งนี่เจ้าแปลให้ละเอียดแล้วก็ฟังแล้วก็เบิ่งจุดประสงค์ที่ชาวเวียดคนนี้สื่อเนาะแล้วให้เจ้าไปคิดคืนใหม่บ่แม่นว่าคนลาวบางกลุ่มเนาะกลุ่มที่สองบ่แม่นว่ากลุ่มที่สองเขาบ่ยอมรับความจริงเขายอมรับความจริงแต่สิ่งที่เขาปกที่เขาปกป้องประเทศชาติสิ่งที่เขาบ่มักคือเขาอ่าชาวเวียดคนนี้เนาะไปวิอ่าไปรีวิวแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ประเทศลาวว่าแล้วก็ยังเตือนอีกว่าเถิงหมู่เพื่อนที่จะมาเที่ยวลาวบ่อยากให้มาเที่ยวลาวหั้นนะแล้วคนที่ติดตามสาวผู้นี้นะสาวเวียดผู้นี้หั้นนะ หลายแสนคนบ่แม่นแต่บ่อนเดียวเนาะ แล้วมีทั้งคนในประเทศและก็คนต่างประเทศที่มาติดตามและถ้าเขาได้รับสื่อแบบนี้หั้นนะทั้งๆที่เจ้าเป็นไลฟ์โค้ชอีก แล้วถ้าคนที่ว่าติดตามเจ้าหั้นนะเข้าไปอ่าน แล้วเขาก็เกิดความย้านกลัว เกิดความบ่พอใจ เกิดบ่อยากไปเที่ยวประเทศลาว ซึ่งมันเฮ็ดให้ประเทศลาวได้รับผลกระทบเต็มๆ คนที่บ่เข้าใจ คนที่เขาเจ้าเชื่อชาวเวียดผู้นี้ เขาจะบ่อยากมาเที่ยวลาว ถ้าสมมุติว่ามีคน plan ที่จะมาเที่ยวประเทศลาว โอ้อยากมาเที่ยวประเทศลาว อยากมาชมเบิ่งว่าประเทศลาวเป็นแนวใดแนวใด แล้วบังเอิญมาเห็นโพสต์โพสต์นี้ของสาวเวียดนาม แล้วเขาจะรู้สึกแนวใด ถ้าเป็นครูออครูออก็บ่อยากไปแหละเนาะ แล้วสมมุติว่าครูออเนาะไปติดตามเพจเพจหนึ่งโพสต์โพสต์หนึ่งแล้วเพิ่นว่า สมมุติเนาะอันนี้สมมุติว่าออไปอ่านอ่าโพสต์ที่ว่าครูออติดตามหั้นนะเป็นเป็นโพสต์เป็นคนที่ว่าน่าเชื่อถือคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ติดตามหลายแล้วครูออบังเอิญไปเห็นโพสต์นี้หั้นนะแล้วเขาเจ้าเขียนมาแบบนี้มารีวิวคือชาวเวียดมารีวิวนี่แล้วว่าประเทศเขาหั้นมีโจรมีขโมยหลาย ถ้าว่าขอเตือนเด้อถ้าว่าไปประเทศนี้จะเป็นแนวนี้แนวนี้ครูอ้อก็บ่อยากไปแล้วเนาะบ่มีความเชื่อถือแล้วประเทศนี้เฮาเฮ็ดให้เราบ่อยากไปแล้ว ประเทศนี้มีโจรมีขโมย มีคนบ่ดีหลายครูอ้อก็เกิดความบ่อยากไปเนาะถ้ามันบ่แตกต่างหยังกับโพสต์ที่ชาวเวียดคนนี้โพสต์หั้นนะเนาะเพิ่นมาโพสต์แบบรีวิวประจานเลยแล้วก็ว่าเนาะก็เป็นข้อๆเนาะอ่า คือว่าถ้าเจ้าจะถ้าเจ้าเป็นญาติพี่น้องแนะนำไปเที่ยวบ่อนอื่นยกเว้นลาวแน่แล้วเป็นหยังจึงยกเว้นลาวเนาะแล้วยังเตือนว่าบ่ให้ไปเที่ยวลาว ไปเที่ยวประเทศลาวคืออากาศร้อนซ้ำกับอยู่ชาวแอฟริกา ถ้าคนชาวแอฟริกาได้ยินคำนี้หั้นนะเอาเอาประเทศชาวแอฟริกามาเปรียบเทียบเฮ็ดหยังประเทศลาว แล้วประเทศชาวแอฟริกามันมาเกี่ยวหยังกับประเทศลาว ถ้าจะเปรียบเทียบความร้อนอยู่ลาวกับอยู่ไทยมันก็บ่ได้แตกต่างหยังครูออเคยไปเที่ยวไทยเนาะแม่นอยู่ครูออยังบ่ได้ไปทุกจังหวัด แล้วลาวจะมาเปรียบเทียบอากาศอยู่ลาวว่าร้อนส่ำกับชาวแอฟริกาอยู่กับแอฟริกาเนาะแล้วมันสมควรแล้วบ่ไปเปรียบเทียบแบบนี้ และยังมาว่าประเทศลาวยากจน และด้อยพัฒนาอีกร้อยปี ก็บ่เจริญเท่ากับเวียดนามปัจจุบัน แล้วเจ้ามาเปรียบเทียบแบบนี้เจ้ามันสมควรแล้วบ่เนาะอ่าเฮายอมรับในจุดนี้ว่าประเทศเฮาเป็นประเทศด้อยพัฒนา เป็นประเทศที่ว่ายากจนเฮาก็เนาะเฮาก็บ่ได้เว้าว่าประเทศลาวเฮารวย คนรวยเจริญแล้วเฮาคนลาวบ่ได้บ่มีผู้ใดเว้าว่าก็มีเนาะบางข้อที่ว่าเพิ่นเว้ามันถูกเนาะเพิ่นว่าประเทศลาวอ่าถนนหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อเอออันนี้คนลาวเฮายอมรับว่าประเทศลาวเส้นทางมันบ่ดี มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะถนนหนทางอยู่ประเทศลาว มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ไงเนาะบ่ได้มีคอนกรีตหมดทุกเส้นทาง เส้นทางในการอ่าเที่ยวมันก็ลำบาก แล้วเพิ่นว่าเงินภาวะเงินเฟ้ออยู่ในลาวแม่น อันนี้ก็ยอมรับว่าประเทศลาวเฮาปัจจุบันประเทศลาวประสบภัยภาวะเงินเฟ้ออันนี้ยอมรับเนาะมีบางข้อที่คนลาวเฮายอมรับความจริง แต่ที่บ่พอใจที่บ่ยอมรับก็คือเพิ่นมารีวิวประจานประเทศลาวแบบว่าเตือนให้คนต่างประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศลาวหั้นนะให้เขาหั้นบ่อยากมาเที่ยวลาวจุดนี้แหละมันมีผลกระทบต่อประเทศลาว ซึ่งคนลาวที่ว่าประเทศลาวเปิดประประเทศเป็น พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวเนาะมาเที่ยวลาว แล้วมีคนเวียดนามมาวิพากษ์วิจารณ์ มาประจานแล้วก็มาเตือนบ่ให้นักท่องเที่ยวทั้งอยู่ในประเทศเวียดนามแล้วก็คนที่ว่ามาเห็นโพสต์ของสาวเวียดนาม ว่าผู้ใดมีญาติพี่น้องเนาะแบบว่าเตือนว่าบ่ให้มาเที่ยวประเทศลาว ถ้าว่าไปเที่ยวก็ไปเที่ยวประเทศอื่นยกเว้นประเทศลาว แล้วอันนี้มันสมควรแล้วบ่เนาะนี่นะนี่นะนั่นอ่าว่าประเทศลาวอาหารอ่าบ่สะอาดจังซี่จังซั้นแล้วอ่าดังยังหลายๆข้อเนาะคือดังอยู่ในคลิปหั้นแหละ จุดประสงค์ที่คนลาวที่เขาเบิ่งออก เขาบ่พอใจบ่แม่นว่าเขาบ่พอใจ เขาบ่ยอมรับบ่แม่นว่าเขาบ่ยอมรับความจริง เขายอมรับความจริง แต่ว่าเขาบ่พอใจจุดที่ว่าเจ้าไปรีวิวประเทศเขาแล้วยังเตือนให้คนอื่นบ่มาบ่ให้มาเที่ยวประเทศลาวหั้นนะ เขาบ่พอใจในจุดนี้เนาะเฮ็ดให้คนอื่นบ่อยากมาเที่ยวลาวหั้นนะ แล้วมันสมควรแล้วบ่เนาะ แล้วยังว่าประเทศลาวนี้ส่วนหลายมีนักลงทุนมาจากเวียดนาม จากจีน จากไทย แล้วเจ้าอยู่ฮู้ใด เจ้าอยู่ถ้ำใดบ่ฮู้อยู่ประเทศลาวนี้เต็มแต่คนเวียดนามมาซอกหากินอยู่ประเทศลาว นี่ครูอทาเล็บอันนี้ก็แม่นร้านเวียดนามนี่แหละครูอไปเฮ็ดนะ เออครูออยากไปร้านลาวอยู่แต่ว่าส่วนยังอยากให้เนาะอยากส่งเสริมให้คนลาวมาเฮ็ด แต่ว่าเนาะมีแต่ว่าถ้าเรา สิ่งนี้เฮาบ่สามารถที่จะเว้าหลายได้หั้นนะเนาะ ที่จริงมันเป็นอาชีพที่สงวนให้คนลาว แต่ส่วนหลายเฮามาเบิ่งแล้ว ส่วนหลายมันเต็มแต่คนเวียดนามเนาะ ครูออไปอ่าไปสักคิ้วก็ไปสักนำคนเวียดนามนี่แหละเนาะ ไปสักคิ้ว ไปสักนำฮ้านเวียดนาม ถ้าว่าผู้ใดติดตามช่องของครูออจะเห็นเนาะ ครูออไปสัมภาษณ์ชาวเวียดนาม แล้วชาวเวียดนามผู้นี้เนาะ เพิ่นยังว่าส่วนหลายเดี๋ยวนี้คนเวียดนามก็หลั่งไหลกันพากันกลับไปประเทศ เพราะว่าอยู่ลาวเงินก็เงินอยู่ลาวก็พอๆกับอ่าเงินอยู่ประเทศเวียดนามว่าซั่น เงินเฟ้ออยู่ลาวมันก็เริ่มรุนแรงอ่าการซอกเงินอยู่ลาวก็จะยากขึ้น ส่วนหลายเดี๋ยวนี้เขาก็หลั่งไหลกันกลับประเทศเวียดนามแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีบางคนที่ว่ายังมาเฮ็ดธุรกิจยังมาอ่าเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศลาว อยากฝากถึงเนาะชาวเวียดผู้นี้หั้นนะ ถ้าว่าเจ้าจิมารีวิว เจ้าจะมาเตือนว่าบ่ให้มาเที่ยวประเทศลาว เจ้าช่วยเอาคนของเจ้านี่กลับไปประเทศเจ้าให้หมดก่อนซะเนาะ ถ้าเจ้าจิมาแบบอ่ารีวิวประเทศลาวแล้ว แล้วมาเตือนให้นักท่องเที่ยวผู้อื่นให้คนบ้านเจ้าว่าบ่ต้องมาเที่ยวลาวหั่น ซั้นเจ้าจะเจ้ามาค้นเอาคนประเทศเจ้านี่กลับไปให้หมดซั้นน่ะ ถ้าเจ้าจะมารีวิวแบบนี้หั้นนะ เออ ถ้าเจ้าว่ามามาแล้วเจ้าพบปัญหาว่าเออประเทศลาวมันเป็นแนวนี้อ่าจุดดีจุดเสีย เจ้าเว้าได้ คนลาวส่วนหลายเขาก็ยังอยากให้มาเว้า เพื่อว่าคนลาวบางคนเขาจะได้ตื่นเนาะ เขาจะแม่นคนลาวเขายอมรับความจริง คือเจ้าว่าถนนหนทาง แล้วประเทศลาวเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานี่สองข้อนี่ถูกเนาะ ถูกเป็นประเทศที่ว่ายังอ่าทุกข์จน แล้วยังเป็นอ่าประเทศที่ว่าประสบภัยเงินเฟ้อ อันนี้ยอมรับเนาะ แล้วเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี อันนี้เรายอมรับ ถ้าคนลาวคนใดบ่ยอมรับในข้อนี้หั้นน่ะ คือคนลาวที่อยู่ในถ้ำยังปิดหูปิดตาอยู่บ่ยอมรับความจริงหั้นนะ คนลาวที่ว่าเขาต่อต้านเจ้าในจุดนั้นเขาเบิ่งออกว่าเจ้าสื่อถึงหยัง เจ้ากำลังวิจารณ์ประเทศเขาแล้วห้ามให้นักท่องเที่ยวบ้านเจ้าหรือว่าคนที่ว่ามาเที่ยวประเทศลาว เจ้าไปเตือนเขาว่าบ่ต้องให้มาเที่ยวลาว ประเทศลาวมันเป็นแนวนี้แนวนี้เนาะ ข้อเสียเป็นแนวนี้แนวนี้ แล้วอันนี้มันสมควรละบ่เนาะที่เจ้าจะมาเว้าแบบนี้หั้นนะ มันก็จะมีคนที่ว่าอ่า มันก็จะมีสองกลุ่มเนาะคือเข้าข้างเวียดนามเนาะแล้วก็บ่เข้าข้างคนลาวเองเนาะสิ่งใดที่เฮาควรเว้าเฮาก็เว้าควรสิ่งใดที่เฮายอมรับเฮาก็ยอมรับเฮาก็เข้าใจอยู่จุดนี้หั้นนะเนาะที่จริงมันก็ดีแล้วเนาะถ้าว่ามีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็อ่าเบิ่งเห็นในจุดที่ว่าอ่าจุดดีและจุดเสียเนาะถ้าว่าจุดอ่าที่ว่าจุดอ่อนเนาะจุดดีและจุดอ่อน จุดที่อ่อนเนาะคนลาวเฮาก็จะได้รู้เนาะจะได้เอามาปรับอ่าเปลี่ยนเนาะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น อันนี้เฮายอมรับ แต่ว่าชาวเวียดนามเพิ่นมาในอ่าจุดประสงค์นี้หั้นนะซ้ำกับว่ามาซ้ำเติมประเทศลาวแล้วก็มาเหยียบประเทศลาวแล้ว แบบว่าให้ประเทศลาวบ่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศลาวเลยหั้นนะเนาะคือมันแตกต่างจากอ่าพี่น้องชาวไทยที่มาเที่ยวลาวแล้วมารีวิวประเทศลาวถึงว่าประเทศลาวจะเป็นประเทศถึงว่าประเทศลาวจะเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาแนวใดคนไทยก็ยังเข้าใจแล้วก็ยังรีวิวว่าอ่าเชิญชวนคนไทยแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศลาวเนาะคือครูโอเห็นหลายๆคลิปหลายๆโพสต์แต่ครูโอก็ยังบ่ได้ออกมาเว้าเนาะคือยกตัวอย่างนี้เนาะโพสต์นี้เป็นนักท่องเที่ยวอ่าชาวไทยเนาะเพิ่นว่าก็จะอ่านให้ฟังหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นว่าลาวชื่อย่อมมีความหมายแตกต่างในความคิดและความชอบของแต่ละคน แต่สำหรับผมลาวคือบ้าน ลาวคือเชื้อชาติ และลาวคือความสุข ผมปรารถนาที่จะรู้จักลาวตั้งแต่ตอนที่ในใจเริ่มจะคิดค้นหาและเมื่อได้พบดินแดนนี้ผมก็ตกหลุมรักอย่างหัวปักหัวปรำเลยทีเดียว นี่คือเหตุผลในการเดินทางในรูปแบบของเราเนาะอันนี้อ่ามาเที่ยวลาวแล้วเชิญชวนคนไทยแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวลาวเนาะซึ่งมันแตกต่างจากอ่านักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเลยเนาะพี่น้อง อันนี้แหละคนที่เบิ่งออกเนาะคนลาวเนาะคอยคอบอกเลยเนาะคนลาวก็จะมีอยู่สองกลุ่มเนาะอ่ากลุ่มที่อ่าเข้าข้างชาวเวียดนามเนาะแล้วก็กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนลาวที่ว่าเห็นความเป็นจริง เขาก็ยอมรับแล้วเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขเนาะแล้วบ่แม่นว่าเขาบ่ยอมรับว่าประเทศตัวเองเป็นประเทศด้อยพัฒนาเนาะแล้วเป็นประเทศที่ว่าอ่ายากจนเนาะเขายอมรับแต่เขาบ่ยอมรับในจุดจุดที่ว่าเพิ่นมาเตือนแบบนี้หั้นนะเนาะคืออ่านักท่องเที่ยวชาวเวียดนามกับนักท่องเที่ยวไทยซึ่งมันแตกต่างกันปานฟ้ากับดินเลยเนาะ ครูออบ่แปลกใจเลยเนาะที่คนลาวเนาะส่วนหลายที่ว่าฮักคนไทยแล้วก็ฮักนักท่องเที่ยวไทย แล้วก็ชื่นชมประเทศไทย ที่คนลาวออกมาเว้าเกี่ยวกับประเทศเที่ยวประเทศไทยแล้วอ่ามันดีแนวนั้นแนวนี้ ที่จริงเขาก็บ่ได้อวยบ่ได้อวยประเทศไทยแล้วก็บ่ได้อวยคนไทย เขาเว้าความจริง และเขาก็ยอมรับความจริง คือยกตัวอย่างครูออเองเนาะครูออเป็นคนลาวและก็เป็นคนของรัฐบาล ครูออถ้าว่าคนใดที่ติดตามครูออเนาะจะรู้เลยว่าครูออเป็นคนแนวใดครูออจะบ่เข้าข้างผู้ใดเนาะ คือครูออได้เว้านำญาติพี่น้องเนาะน้องๆครูออเนาะครูออสอนแล้วก็นักเรียนของครูออ ครูออจะสอนเลย เจ้าจะรู้จักครูออก็แล้วแต่แต่ถ้าเจ้าเป็นคนที่เฮ็ดผิด เจ้าจะเป็นน้องของครูออก็อย่าเจ้าจะเป็นน้องข้อยก็อย่าถ้าเจ้าเฮ็ดผิดข้อยก็เว้า ในความเป็นจริง ว่าคนใดผิดคนใดถูกครูออจะบ่เข้าข้างผู้ใดและครูออก็จะบ่เลือกข้างว่า พี่น้องครูออจะครูออจะต้องเอาไว้ หรือว่าประเทศลาวถ้าว่าคนลาวเฮ็ดผิดแล้วครูออจะมาเข้าข้างครูออบ่เป็นคนแนวนั้นเนาะครูออจะเป็นคนกลาง อยู่ในความเป็นจริง คนใดผิดก็คือว่าผิด คนใดถูกครูออก็ว่าถูกครูออจะบ่เข้าข้างว่านี่เป็นคนลาวเราต้องเข้าข้าง นี่เป็นคนไทยครูออต้องอ่าบ่ควรเข้าข้าง นี่เป็นคนเวียดนามครูออบ่ควรเข้าข้าง นี่เป็นคนเวียดนามครูออควรเข้าข้าง นี่เป็นคนไทยครูออบ่ควรเข้าข้างครูออจะบ่เป็นคนแนวนั้นเนาะครูออจะเป็นคนเว้าความจริงเนาะครูออเข้าข้างความจริงเนาะเข้าข้างความยุติธรรม ความจริงคือสิ่งบ่ตายสำหรับครูออเนาะแต่คนส่วนหลายจะว่าความจริงคือสิ่งบ่ตาย แต่คนส่วนหลายตายญ้อนความจริง แม่นครูออก็ยอมรับในจุดนี้ก็มีอ่าหลายๆคนเนาะก็เป็นห่วงครูออเนาะเตือนครูออว่าบ่ควรเว้าความจริงหลาย แต่ครูออจะเว้าความจริงเนาะถ้าในมุมมองของครูออความคิดของครูออคนที่เขาเจ้าเว้าความจริงนะถ้าว่าเขาเจ้าเว้าความจริงแล้ว ถ้าว่ามันถูกเนาะข้อใดเราก็ควรเอาเนาะมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นบ่แม่นว่าเราจะไปโจมตีเขาเจ้า คือชาวเวียดคนนี้เว้าบางข้อมันก็ถูกเราควรเอาไปคิดแล้วก็ควรไปปรับปรุงแก้ไขเนาะให้มันดีขึ้น แต่ที่จริงมันก็ดีเนาะที่ว่ามีคนที่ว่ามาเอาตำหนิแล้วมามาคอมเมนต์เนาะมาให้ความคิดเห็นในจุดบกพร่องของเราหั้นนะคือสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับอาชาวเวียดที่ว่ามาคอมเมนต์ประเทศลาวแบบนี้ มารีวิวและเตือนให้คนต่างประเทศบ่ควรมาลาวยกไปเที่ยวประเทศอื่นยกเว้นลาวเนาะถ้าว่าถือกับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอ่าถ้าว่ามีคนมาคอมเมนต์ complain หรือว่ามารีวิวประเทศเจ้าเป็นแนวนี้ แล้วเจ้าในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศเจ้าจะรู้สึกแนวใดเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออแด่ สำหรับนี้เนาะ อยากให้ครูออเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยัง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะ อ่า ครูออฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำหมดให้ครูออแด่เนาะ สำหรับคลิปนี้ครูออก็จะต้องจบคลิปพຽงส่ำนี้เนาะ ครูออต้องกล่าวคำว่าสบายดี พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย